ทม เป็น รูปหล่อไม่ชอบเพลง hardcore ชอบเพลงคาราบาว แฟนเป็นเด็กแนวสายเดียวอยู่กันเดียว บอกเลยน้องเนา พออยู่กันไปก็อดตายเปล่าๆเบื่อแล้วคาราบาวอยากจะโบเดินดอก คน คน ใหญ่น้ำตาอกในรักมาสุดรัก สัญญา คนกันเก่าหัวควายเศร้าๆสาวเจ้าล้างบาง เอาเอาคาบาวครับสาวปานครับ สาวปาน เอาเชิญ
ใจร้อนนางบ้านนาละเสียโชคชะตาอยากจะเจอคนดี อาจบมาสามยังไม่เคยโดนสี่มาทีละที่สตรีละขายบริการ เป็นบ้านเล็กของเสียใหญ่เสียไม่เข้าใจทำไมหรือชอบเพลงปาน ผมด่าผู้ชายหลายใจทุกวันเสียชอบรำคาญเลิกกันดีกว่า
ผู้หญิงทุกคนเอาแต่ใจน้ำตาตกในรักมาสุดเดียว ไม่ได้ที่ผู้ชายไม่รู้แต่ผู้หญิงเขารู้ผู้เธอไม่เกี่ยว ความเราจะบวกหัวลบ ไอ้มาพบกันในคืนเรา เรา ไปไปเป็นเงาสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน ขอเพลงเบาสาวก็ขอเพลงตามขอเพลงเบาสาวก็ขอเพลงตามบอกรักที่ปานนะตะวันแดง
เสียงมันหายไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวมีรางวัลให้นะครับสำหรับคนที่รำสวยนะครับ ชาชาชา ความเหงาเป็นขัวบัวขัวลง สาวได้มาพบกันในคืนเรา เราเรา เราสายตาเราเศร้าส่งมาทักทาย ขอเพลงเบาสาวก็ขอเพลงตาม
ขอเพลงเบาสาวก็ขอเพลง
มาโดกรักที่ปานนะ ตะวันแดงหนุ่มสาวสานความสัมพันธ์ย้ายไปอยู่ด้วยกันอย่างเคารพเข้าใจ เอาหนูๆนะครับด้วยกันสองใจหนูๆที่แต่งตัวสวยนะครับ รอรับรางวัลด้วยนะครับ ก็แข่งรวมด้วยช่วยกันหวังว่าอีกไม่นานมันก็มีพวกเรา เรียกสำนักโลกดินไว้เป็นยาวน่าจะเปิดร้านเราที่ว่าร้านดาวพาน ปาน ดาวกับสาวปาน หัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนานรักทรหด หนุ่มบ่าวสาวปาน บ่าวกับสาวปาน สองใจหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนานรักทรหดเดี๋ยวขอเบรกนิดนึงนะครับ เบรกนิดนึงนะครับสำหรับน้องๆหนูๆที่แต่งตัวสวยๆนะครับเชิญบนเวทีนะครับทุกคน ถ้าใครรู้ว่าแต่งตัวสวย ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียวาดมามอบรางวัลให้กับน้องๆหนูๆหน่อยนิดนึงนะครับเฮียวาด ไม่ได้ทักทายเลยตั้งแต่หัวค่ำหลายวงเหลือเกิน เชิญครับเฮียวาดครับ ด้านนี้นะครับมอบรางวัลให้น้องๆที่เขาแต่งตัวมาย้อนยุคนะครับเชิญเชิญเยแมมเชิญเฮียวาดข้างบนหน่อยเร็วลูก เร็ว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 เอาหนูๆขึ้นมาเนาะ เอามามามา โชว์เต้น ข้างหน้าเลยลูกข้างหน้าข้างหน้า เต้นเพลงเต้นไหม เต้นเป็นไหมเอาโชว์เต้นเพลงหนึ่ง เพลงหนึ่งได้ไหม เอาเพลงช้างเพลงช้างลูก ไม่เป็น เชิญเฮียวาดครับเฮียวาดขึ้นบนครับ นิดนึงครับจะได้มอบรางวัล มาเชิญรางวัลแม่ มาเชิญรางวัลให้พี่ดี โอ้ไม่มีการเฮียวาดขึ้นบนครับ เดี๋ยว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  อ่า ลองได้ไหมลูก รับรางวัลจากเฮียวาดให้ให้เฮียวาดรับ เฮียวาด เดี๋ยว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 ไปลองเอารางวัลไปก่อนเอารางวัลก่อน ขอบคุณเฮียวาดมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญ เพลงเพลงเพลงอะไรนะ เพลงอะไร เพลงอะไร ไปใบเตยอาสยามครับ อ่าแน่นอกแน่นอกแน่นอก แน่นอกครับเพลงหนึ่งครับวางวางของก่อนก็ได้เอาแม่แม่มามารับของหน่อยเอาแน่นอกหนึ่งเพลงครับ อ้าวโชว์ความสามารถนะครับเดี๋ยวมีรางวัลจากผู้ใหญ่ให้ ค่ะ อ้าว เฮ้ย เอาเชิญเลยครับลูก อ้าวลูกเร็วเร็วเร็วชาชาเอาตัวอย่างนู่นดูตัวอย่างแม่แม่ดูตัวอย่างครับ ชา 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 เอาเต้นเต้นลูกเต้นเออเอา ชา ชา เร็วเร็วเร็วใครเต้นผู้ใหญ่ให้ร้อยหนึ่งเร็วบอกผู้ใหญ่ให้ร้อยหนึ่งเร็ว ชาชา เอาใครเต้นสวยเร็วสามคนนี้เร็ว อ้าวแบงค์น้อยออกมาแล้ว อ่า สงสัยคนใหญ่จะขึ้นมาเต้นโชว์แล้วมั้งเนี่ย อ่ะ
ร้องไห้ ไม่ลอง เธอที่จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้เพื่อเอากลับไปใจเป็นรักษา
เดี๋ยวรอบหลัง
หมดทางแล้ววันนี้ ฟ้า
ว้าวอ๋อสวดสวดสวดให้หนูๆเดี๋ยวอีกคนนึงยังยังไม่ได้รับอ่าให้เยาวาด อ๋อ
เดี๋ยว เดี๋ยวลุงถามวันนี้วันอะไรวันอะไรครับวันนี้ เป็นวันอะไรจ้าวันนี้ วันลอยกระทง ใช่ไหม
ตอบถูกด้วยคนหนึ่ง
อ่า
อ่า
ถ้าลุงมีเงินมีเงินร้อยนี่แบ่งคนละเท่าไหร่เนี่ย เอ๊ะ
<laughs> สี่
แบ่งแบ่งคนละเท่าไหร่เดี๋ยวลุงถามก่อน ลุงให้รางวัลร้อยหนึ่งแบ่งคนละกี่บาท สี่คนเนี่ยแบ่งคนละคนละเท่าไหร่แบ่งกันถูกไหม อืม <laughs> อ่ะ เนาะ
เอาแบ่งกัน
เอาคนไหนรับเอาคนเอาคนงามที่สุดนะ
เอา เอาคนคนงามคนงานรับ
เอาไปแบ่งกันนะอย่าฉีกแบ่งกันนะ เดี๋ยว
<laughs> ขอบคุณเฮียวาดครับขอบคุณเฮียวาดครับตบมือให้เฮียวาดด้วยเอาเฮียวาดคนนี้ยังไม่ได้ ครับขอบคุณเด็กๆนะครับตอนนี้เราจะเรียนเชิญผู้สูงอายุ มาเต้น บนเวทีเอาน้องหนูๆลงไปเลย พี่ใหญ่ขึ้นมาเร็ว พี่ใหญ่เตรียมเตรียมรางวัลให้แล้ว